สวัสดีค่ะทุกคนเราจะมาสอนหาไอเทมฟรีใน Roblox กันนะคะ เพราะว่ายังมีคนให้สอนนะ อย่างแรกนะคะใครอยากได้ไอเทมสิ่งนี้มั่งนี่เหมือนพี่นะคะมันของพี่ ปีกนะคะ แล้วก็หูฟังแมวนะคะใครอยากได้มั่งเลยซึ่งเหมือนกับว่ามีบางคนไม่ยังไม่ได้รับไอเทมสิ่งนี้แล้วเรากดเข้าไปที่เพื่อนเพื่อนคนใดมีนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันไม่ขายนะคะ ตามจริงอะมีขายอยู่นะคะ คนที่มี Robux ก็ซื้อได้นะคะ แปดสิบห้า Robux นั้นพี่จะไปสอนรับฟรีกันค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าคนกดเข้าไปอะมันจะเป็นปีกน่ารักแต่เราไม่สามารถซื้อได้นะคะ เดี๋ยวเราจะสอนรับกันค่ะ อย่างแรกนะคะ เราต้องเลื่อนหา map ก็คือ map นี้เลยนะคะแล้วเราจะต้องเข้ามารับนี่ค่ะ ก็คือ map นี้นะคะ นี่เลย เราเข้ามาเล่นนะคะ map นี้ให้เราสร้างโรงงานนะคะ มันจะเป็นโรงงานเหล็ก แล้วก็เข้ามาในเกมแล้วนะคะก็รอมันก่อน นี่ค่ะ แล้วเราก็ไปที่พื้นพื้นที่ตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะไปที่พื้นที่ตัวเองก่อน นี่ค่ะเราก็ลอยไปเลยนะคะโอ้โห ตรงนี้นะคะแล้วก็มาตรงนี้เลย แล้วเราก็เดินเข้ามานะคะ แต่ทุกคนจะสังเกตพนักงานคนนี้ไหม พนักงานคนนี้นะคะเขายินดีต้อนรับนะคะ ซึ่งเราจะต้องทำ quest นะคะถ้าเราทำ quest เนี่ยเราก็จะได้ไอเทมฟรีนะคะ ก็คือหูฟังแมวสีชมพูค่ะ กดไปเลยให้เรากดไปนะแล้วก็จุดจุดๆมันจะขึ้นเหรียญต่อตรงนี้นะคะ นี้พี่ได้รับแล้ว แต่ทราบเป็นปีกสีนี้นะคะ แล้วก็มาที่ on fin นะคะ การที่เราจะได้นะคะ เราต้องทำ quest กับนักวิจัยนะคะ เราก็ทำไปเลยนะคะ เราก็จะได้ที่เดี๋ยวนะคะไหนใครเคยรับกันบ้างนะ เดี๋ยวพี่จะออกไปจับเด็กก่อนนะ เราก็จะได้นะคะไอเทมนะคะ เราแป๊บนึงนะคะ ของทุกคนนะคะมันจะเป็นจุดเล็กๆ แสดงว่าเราได้รับแล้ว นี่ค่ะ กับอันนี้นะคะนี่ค่ะทุกคน อุ้ย นี่ค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ แค่สอนรับไอเทมฟรีนั่นเองแต่ทุกคนอยากได้ทุกคนลองเข้าไปเล่น map กันดูนะคะ นั้นวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ เข้าไปเล่น map อื่นก่อนนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บติดตามพี่ด้วยล่ะ